สบายดีป่าลุงพบปอบส่องน้องมอสคือเก่าป่าลุงเอ้ย มื้อนี้ตอนแลงๆ ป่าลุงเอ้ย แม่น้องมอสกำลังเฮ็ดกับข้าวสู่กินข้าวแลงป่าลุง อีหยังเนี่ย เอาไว้ยังแม่ผักกระเดานี่ป่าลุง แม่นปลาผักกระเดางามขนาด งามขนาดป่าลุงเอ้ยเอาเครื่องวะ
ป่นปลา
มากินกับป่นปลาป่าลุงเอ้ย ป่นปลาดุกป่าลุง
น้องเหยียบไปแหย่ไข่มดแดงป่าลุง
ไม่ใช่ น้องเหยียบไปแหย่ไข่มดแดงมานี่นะ ปลาตบป่าลุงเอ้ย ไปแหย่แถวไหนน้องเหยียบเนี่ย อ๋อ ตบ
ปลา
ไข่ตึงๆ ก็มีได้ป่าลุงเอ้ย
กำลังไข่
แม่นว่ากำลังสิต้มปลาป่นป่าลุงเอ้ย
สบายดีป่าลุง
ใช่ปลาเฮาแม่ ไม่ใช่ปลาของเฮา โอ้ย เจ็บ
ปลาบ่าวดุยพี่น้อง
เฮ้อ
บ่าวดุยเอาปลามาให้
อ๋อ บ่าวดุยเอาปลามาฝากป่าลุงเอ้ย สามตัว ปิ้งกินมื้อนี่ป่าลุง ปิ้ง แม่นอยู่เรามาให้มื้อนี่นะ
แม่น
ปลาข่อพ่อป่าลุงเอ้ย ปิ้งกินมื้อเช้านี่ บัดนี้เลยสามตัวป่นกินแลงป่าลุง
สามตัวบักใหญ่
ปลาเค็งก็สามตัวบักใหญ่นี่ใช่ นี่คู่ อันนี้น้องมอสจับกล้องเบื้องซ้ายเด้อป่าลุง หักที่สั่นนี่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าเบื้องขวาใช้งานบ่ได้ ขนาดย่อขึ้นยังย่อบ่ได้แล้วป่าลุงเอ้ย บ่เห็นดอก เงียบจับขึ้นอยู่ มื้อนี้ ตัวใหญ่เลยป่าลุงเอ้ย เจ้าคือบ่ต้มป่นคือกันแม่ ใส่กัน
แม่อยากกินบ่เบิด
ย่านกินบ่เบิด สามตัวนี่ก็สิเบิดจะบ่เบิดป่าลุงเอ้ย
ก้อยไข่มดแดงกับปลา
ก้อยไข่มดแดงมาบ่นี่ อ๋อ มื้อนี้บ่ได้ไปไสเลยน้องมอสน่ะป่าลุงเอ้ย นอนอยู่เฮือนเป็นมื้อ ปวดหัวมื้อเว็นนี่ ปวดหัวแล้วก็เลยบ่ได้ไปไส นอนอยู่เฮือน เลยบ่ได้ไปหาถ่ายคลิปให้ป่าลุงเบิ่งป่าลุงเอ้ย น้องแก้วน้องเห็นวัดน้องหยังก็บ่ฮู้เลย เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดแม่น้องมอสป่นปลาก้อย ก้อยหยังก็ ก้อยไข่มดแดงเด้อป่าลุง กินแล้วป่าลุงเอ้ย บ่ได้ถ่ายตอนก้อยไข่มดแดงให้เบิ่งป่าลุงเอ้ย เหลือส่ำนี้แสบน้อยหยิบกินเบิด อันนี้เป็นป่นปลาป่าลุง แล้วก็ส้มผักกาดน้องเยี่ยมไปก้นคั้นป่าลุงเอ้ย แซ่บๆ ป่าลุงเอ้ย มากินนำกันเด้อป่าลุง กินแล้วป่าลุงเอ้ย แสบน้อยนะ ยักไข่แซ่บ ยักไข่อีก
ยักเข้ามาลูกแสบ
โอ้ย หมักนี่
เออ หมักตัวไหน เออ หมักป่น เอ้ย
งั้นนั่งหันเลยซะ เขาแม่
หมักป่นปลาดุก เห็นเรียกพอนั่งใกล้ๆ กับแสบน้อย
ปลา ปลาก่อน
กิน
ปลาที่โทษโอ้แสบน้อย ยักมา แสบน้อย
มาป่าลุงกินข้าวนำกันป่าลุง
โทษ แสบ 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 สวัสดีป่าลุงก่อนที่ ก่อนที่กินข้าวก่อน สวัสดีป่าลุงก่อนที่
ไป ไป
สวัสดีป่าลุงนี่ก็มาแรงเลย
ไงนุ่น
แสบน้อย มันเสียงแท้ๆ เด้อ เด้อนุ่นเด้อ กินข้าวนำเด้อ
ปืนจะได้
ป่นปลา
กินแล้วป่าลุงเอ้ย มันเยี่ยมบ่กินบ่อยากของลดหุ่นมื้อนี้
โอ้ย โอ้โห
โอ้ถูกต้องฮะ
เอา อีสานห่อนนะ
ขาวได้นี่ เดี๋ยวมันเย็นแล้วมันเย็นเลย
เอาติ๊บนี่ครับ
เอา
อย่าปาก
เอาติ๊บนี่ครับ
มึงเด้อขอเปลี่ยนทิปเขาให้แขบหน่อยก่อนเขาฮ้อนเพิ่นบ่กินติดมือเพิ่น
เขาห่อนก็บ่กิน
มันติดมือเพิ่นฮ้อนแห้ง
เหมือนน้ำแสบปลาลุงเลย
แซ่บแซ่บแห้งขนาดเลย
เรากินสองพักมังเยี่ยมมันก่อน ยับไป
เขามาทางวัดกินเขามา กินกับ
สบายดีป่ะลุง
แซ่บขนาดนะเอา ก้อยไข่มดแดงอีกมึงเนาะ ตุย แซ่บก้อยไข่มดแดง
มันไปแซ่บ
เอามาแซ่บ บ่แม่น
สวัสดีปะลุง
รีบเผาเอาไปทางไหนเนาะ เด้อ
ว่าแล้ว
เออ บ่อายกินน้ำครับ ข้าวฮ้อนอายกินบ่ได้ข้าวฮ้อน
ไปเถอะ
อายกินบ่ได้เกินกูโต
กินข้าวเบิ่งมือเบิ่งใส่แล้วปะลุงเอ้ย
แขนขวาขะโลย
เอา
บอกเอาน่ะ
สวยเอาสวย
สวยเลย
น้องมอสเห็นยังก็บ่ได้เลยแค่เบิ่งครัวเพิ่นก็เลย
ดีละปลาลุง
เพิ่นก็ออกกำลังกาย แต่ละมื้อออกกำลังกายล้มบ่
เยี่ยมเทียบเยี่ยมเยี่ยม
แม่พี่น้องก่อนไปแดงแซ่บๆนะ
ก็ไข่มดแดงเนาะ
ปานตา ปานตา
เขายังเป็นเหนียวครับ
เย็น
ง่ายยัง
เหนื่อยป่ะ
จากไง
เออ ผมเป็นยังหรอก
อะไร จากไงปวดมันเจ็บ เนื้ออยากกินแน่
นักคน
โอ้กินดีเนี่ย
แซ่บไหม แซ่บไหมลูก
อันนี้มันบอกกินก่อนไข่มดแดงดิบดอกปะลุงเอ้ย บ่กินบ่มัก
พี่เจ้าเจ้าจะมา
บ่กินบ่เคยเด้เบิ่งใส่
ล่า
ตะกี้แม่น้องมอสก็บ่กินได้พี่น้องนะอ๋อ เอาไปแดง
กินกันหมุนๆมัน ไข่น้อย
แม่ก็ให้กินก็จะห่อหนึ่งหาย
อันอู้นะไข่แหน่วะ
ก็เถามากครับ กิน
จากงานเนี่ย อยากกินลูกหมุน หมักหมักไอ้
มันกินอะไร
อืม
เป็นไง
โอ้ปลาลุงมาเปิดกินขนาดแบบน้อย มาคนปลาดุก
แพ้พวกเก่ง
ธรรมดา
นี่อย่าไปเห็นกินในผักกระเดานะ
ผม
ผมเนี่ย
มากินบ่
กิน อ่ะเดี๋ยวเนี่ย
ผมว่าได้กินบ่ผักกระเดา แซ่บเลยกระปุนปลาดุก
มาปลูกฝนมาดุกผักกาด
ก้อยไข่มดแดงเอง
อ้าว
โอ้ยอย่าปาด
แซ่บห้าง
มันมีใหญ่ก็กินแห้ง
นี่ห้างแล้ว
พ่อ
อยากจะนั่งมัดคือไม่แห้ง
แม่ แม่ พ่อ แม่ตาไม่เหมือนตา
ยัง
ตา
ยังตา
ตา
ไอ้ตานะไอ้ตาเราก็อยู่เฮือนเราเนาะ
แต่ต่อยเห็ดหน่อยตามหาไอ้ตาเรื่องไง กินหอดบ่ หืม กินหอดเพิ่นว่าไปเรื่องไง
กินฮอดบอต้า น้องมี่กินฮอดบอต้า
ใช่พอจะถามหาบาดุยเลยพี่น้องผมบ่จัก บาดุยมาหาเสาเลยเด้
เท่า
จากบาดุยเมื่อแล้วก็แม่อ้ายเมื่อแล้ว เมื่อแล้วแม่
เนี่ย ได้กินมันกิน หยุด หยุดหยุดหยุดมากก่อน
ใช่แบบนี้
จับหนามัน
เป็ดกินงานเมื่อไหร่เป็ดของหอนเมื่อ
กินหยัง
โอเค ปลา10 โลเนาะ เสร็จแล้ว
ปลาเก็บด้วยเปล่า ปลาเก็บด้วยมั้งบอก ปลาเก็บด้วย
แซ่บอยู่บ่สมพักมันเยี่ยมขั้นน่ะน้อยก็บ่ได้กินเลยไปดูไง
เขาไปแช่เบิ้งสิอ่ะอยู่บ่ค่อยยังกิน
เอา มันเยี่ยมจากไห้ย่องนี่แหละ
เสียอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่ พี่จอกพี่จอกนั่นนี่มันเปื้อนจอกนะ อ๋อโอเค
ตกเนอะ
อิ่มแล้วบ่
มัด เขา
โอ้ยเสบหน่อยซื้อก็จะไม่เงียบใส่ปลาลุงเอ้ย
ขอตัวขอไปลายบ่
ฮอดเดี๋ยวน้องมอสสิขอโทษขออภัยหลายปลาลุงเอ้ยเสบหน่อยดื้อขนาด
ดื้อเป็นดื้อ
แม่นฮอดเดี๋ยวน้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วปลาลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสเนี่ยเด้อปลาลุง
ลาลูก
ถ้าบอนคลิปหน้าปลาลุงสบายดีพุ่นน่ะเสบนะ